ไปได้ Red and Egg มา จัดการเลยไข่ข้นห่อหมกไข่มดแดง ทำบึดเดียวก็ได้กิน เอาพริกแกงกับกะทินี่มายี้ๆ ให้เพิ่นเข้ากันดีซะก่อน แล้วก็จั่งตอกไข่ไก่ใส่ลงไป ถ้าบ่ซั้นถ้าตีใส่พร้อมกันนี่ พริกแกงลาวสิละลายเข้ากันยากหลาย ปรุงรสด้วยซอสหอย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ทำการตีให้เพิ่นเข้ากันดีจ้ะ คือเฮาสิไปเฮ็ดทอดไข่นี่แหละ แล้วก็ตามด้วยอาหารชั้นสูงของเฮานี่ใส่ลงไป ค่อยๆ คนให้เพิ่นเข้ากันเด้อ แล้วก็มาค้างกระทะขึ้นจ้า ใส่น้ำมันเล็กน้อย แล้วก็กุ้ง ผัดๆ กุ้งไป พอเพิ่นสะดุ้งจ้า ตามด้วยโหระพาจักหน่อย โคเลโคเลโหระพาให้เพิ่นเข้ากันนิดหน่อยจ้า ตามด้วยไข่ที่เฮาเตรียมไว้นี่ล่ะ ราดลงไปเลยเด้อ แล้วก็ใส่ตะหลิวเฮานี่ คนแบบค่อยๆ โยะๆ แบบนี้นะ เบิ่งเอาเด้อ คือเฮาเฮ็ดไข่ข้นนั่นล่ะจ้ะ เพราะว่าให้เพิ่นได้สุกแน่น่ะนะ พอเพิ่นเริ่มเซ็ตโต เฮาสิเปลี่ยนเป็นไฟอ่อนๆ เลยเด้ ถ้าไฟแฮงโพดมันสิไหม้ซั้นดอกว่า แล้วก็เอาฝาหม้อมางุ้มไว้จ้า บึดหนึ่งนี่ล่ะ กะว่ามันสุกก็เรียบร้อยแล้วล่ะ ฮาดข้าวลงไปเลยแบบกินง่ายๆ ละมื้อนี้ แล้วก็สวบเข้าไป แซ่บอยู่ very good.